เอาจวด เอา
พี่น้องเลยหาปูหาปลากันปูทางไก่
มัน
ยอมรับนะปูอีแม่เมื่อมาห่อนเมื่อคืนนี่4 ทุ่ม มาจากทารี
เสียสีเดียวกันคือมาอยู่ใกล้กันเนาะ
ครับปากเมืองเลยไปพูดแล้ว
สะดุ้งมาทางไหนเนาะมันนี่
ไปทางด้าน
สะดุ้งมาทางไหน
ใจมันประสงค์ต่อกัน้
สีถาดโอ
จะได้มุ่งหมายมากว่ากันว่า นะครับ มีแต่อีแม่ทั้งนั้นเลย 4-5 คนนะครับ
สีถาด
มาน้ำกันสองท่านนะครับสะดุ้งฟังกล่องผมเล็กบ่ธรรมดา
เอาพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุขุสุขนครับผมวันนี้ก็ลงแหจับปลาครับผมอยู่บ้านกุดโง่งครับผม
นะครับ หัวมันว่า บ่ได้มามันใจ
กระนวน
ขาดหลานเลยเพิ่นว่า
ครับ มาลุ่นน้ำกันครับผมปลา
นะครับมักกันละจังไดมาพอกันนะครับอีแม่นะครับทางท่าลีเมืองเลย
จังเหียฟัง เพียบ สะดุ้งกับเพียบ
นะครับพี่น้อง นะครับเอาตอนนี้นะครับตอนนี้ทีมงานนะครับเดี๋ยวขอเช็คทีมงานจะเข้านะครับทีมงานจำหน่ายบัตรทางฝั่งตะวันออกตกเหนือใต้เป็นยังไงตัวพี่น้องเตรียมตัวนะครับพอพี่น้องไปทางไหนพี่พอมองไหน นะครับเอาเตรียมตัวครับเตรียมตัวนะครับ ขอเช็คความพร้อมจะเฝ้าลันนะครับเด้ออันนี้ท่านใด แห่ใดสะดุ้งหลังใดแท้ใดก็สิขอญาติเจ้าที่เจ้าทางเจ้าปูเจ้ายาอีพอยแม่ท่านพอ
เดี๋ยวปูเอ้ยมันหมันนะปู
ผู้บ้านประธานเมืองพอจำปากจำเมืองนะขอญาติให้พี่ให้น้องนะครับหาปูหาปลานะครับไปอยู่ได้กินมันหมานะครับเอาตั้งแต่เวลานี้ขออยากเปิดการลงแหจับปลา
เอาจวด เบิ่งเบิ่งสะดุ้งเป็นเด้ ของกันอะไรเฮีย
เอาพี่น้องผมมีหลักไปตัวละพี่น้อง
ของกันวะของกันดิน รุดไป
นี่ตามหมอลำ
โอ้ตบปลานิ่น <laughs> เอาดิ
ทั้งหลายนะครับเอาพี่น้องโอ้ยผม
เอง ของยังล่ะเนี่ย
หาว่า
แม่นเหียติ โอ้ยเหียเดียว เหียใหม่ตัวนี้
ครับเป็นว่านแห โอ้ย หาครับพี่น้องหา
เอาไม่ขึ้นหลายเถอะ <laughs> โอ้ตัวปลา เอาเก็บกู้ความ โอ้ตัวปลานิ่นไหม เอา ข้าบ่ต่ำอยู่
ใจเย็นๆเด้ออ้ายเด้ออีพอเด้อใจเย็นๆเด้อแห่เฮาคอยวานคอยห่าวเด้อครับเด้อคอยวานคอยห่าวเด้อใจเย็นๆใจเย็นๆนะครับเป็นปลานิ่มนะครับใจเย็นๆนะครับ
โอ้หมานปลาบูล่ะ
อ่อนหัวเหรอห่าวขึ้นมาเต็มเท่าอันยาคือกันเหรอเว้ย เหงาอีพอเหงาแบบไรจังกันเหงา
เออ ใครอยู่เด็กปลาบู ตัวปลานิ่นไหม เต็มเผาเลย เออเด็กปลาบูตัวหนึ่งไปปน <laughs> ปวดเลี้ยวง่ายวะเลย เออตัวซ้ำหนึ่งไทยอยู่ ได้ปลาบูพี่ไอตัวหนึ่ง ปลาบูพี่ไอเอา โอ้ยบังตบปลานิน ข้าเหีย บังตบปลานิน <laughs> เอาเป่าหน่อย เป่าหน่อย ต่อยหน่อยต่อยหน่อยไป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  เออไปไปโชคโชคโชค โอ้ปลานิ่นตัวนี้น้อย เอ้ยพอไปพอ เพี้ยนตะเพียน เอา ให้ยีดอกได้ตะเพียนนี่ <laughs> ว่าติ ปะคอปะโอ้ปะคอปะคอ โอ้ตัวงามเลย ฮะ ไปไพ่พุ่นติโอ้ยมันออกจากนี่พะนะวะ <laughs> ไพ่ไป เลี้ยวง่ายป่ะเนี่ยเออ ปลาคอปลาคอปลาคอโอ้โหลัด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  มันออกจากนี่ติ มันโดดออกนี่อ่ะ โอ้ เจ้ ยังบ่ล่ะ ว้ายมันก็ติดหลายตัวแต่ปลา ตัวใหญ่อยู่ แมน
ว่าจังสิย่างได้บ่ได้
เอาไม่ได้ตัว เออเอาไม่ได้เอาไม่ได้ ตัวใหญ่ตัวน่ะ <laughs> โอ้โอ้อย่าปล่อยเด้อ <laughs> โอ้ยเสียดายปลาคอตัวเต้นออก เสียดายปลาคอตัวเต้นออกเลย โอ้ จะได้ง่ายบ่ <laughs> จับดีๆ เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วโอ้ ปลาคอปลาคอปลาคอ ตัวงามเลย เอาเสียกห้อยปากนะ โอ้ตัวใหญ่อยู่โอ้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ให้อยู่นี่ ให้อยู่ เพี้ยนไข่ยุ่น ปลานิ่นเด้ วันแตกบ่ โอ้ คือว่าต่ำ <laughs> เออ บ่ได้จะบ่ได้ ไอ้อยู่ได้แต่เพี้ยนตัวใหญ่อยู่น่ะ
300แล้วพ่อ
<laughs> คุ้มค่าแล้วคุ้มค่าแล้ว
เอาลายนึงที่ขาปวดแขน
เออ
ตัวนึงตัวนึง
เด็ดบ้านไงวะนี่โอ้ย แต่สะดุ้ง เนี่ย ตะเพียนตัวใหญ่อยู่เห็นสองตัวแล้ว <laughs> โอ้ เอา เออ ตะเพียนสามตัว โอ้ ไปปะบู อ่ะปากเขาหวอเอามาไก่ นี่แหละผลงานพี่น้องตะเพียน สามตัวนอนปลานิ่นหน่อย ปลานิ่นตัวไข่มีตัวเดียว <laughs> กับปลาปูนี่ โอ้ มันอยู่ดอกเหียฟัง ก็ได้ มัน